ราะเหมือนแบบเป็นตัวแทนที่เราจะแบบสื่อสารออกไปให้ผู้คนรู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการที่เรารักคนคนหนึ่งอ่ะเรารักที่ตัวตนของเขาจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเรารักที่เพศสภาพของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ท้าทายค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเซยเรื่องมากเลยค่ะ เรื่องแรก
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ น้องจัสมิน เห็นบอกว่าบทแรงใช้ได้อยู่เออเรื่องแรกไหมคะ
เรื่องแรกค่ะ
อ่ะเรื่องแรกก็แรงเลย
ไม่แรงค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยที่สุดแล้วเรียบร้อยมาก เรียบร้อยกว่าค่ะใช่
เนี่ยตอนนี้ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เออ
ใช่ไหมดูหน้าก็รู้แล้วเรียบร้อย
เออ เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
อืม
แล้วก็แอบกดดันแต่ว่า
ค่ะ
โอเค เต็มที่ค่ะ
อ่า จริงๆ เรื่องนี้มีอีกประเด็นหนึ่งมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเล่าด้วยนะคะ เห็นบอกว่าเป็นประเด็นเรื่องการทำแท้งด้วย อ่า ประเด็นเรื่องนี้ใครรับบทที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ น้องเจนนิสหรือเปล่าใช่ไหมคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตอนที่เวิร์กช็อปเราก็เอ่อเอ่อพี่อดัมก็พาเราไปถึงจุดที่แบบเห็นภาพว่าเรากำลังจะทำแท้งจริงๆณเวลานั้นเราก็รู้สึกว่าคือมันก็มีความคิดสองฝั่งอะค่ะว่าเอ่อทำดีไหมหรือหรือไม่ทำซึ่งเอาจริง ๆ ทางเราก็ไม่กล้าตัดสิน
อืม
ใช่ก็เดี๋ยวรอดูในในในซีรีส์ดีกว่า แต่ว่าจะบอกว่าพอถึงเวลานั้นจริง ๆ แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ชีวิตคนหนึ่งชีวิตต่อให้ยังไม่เป็นตัวเป็นตนก็นั่นแหละค่ะ มันมันมีความยาก มันมีแบบจุดที่ตัดสินใจไม่ได้ ก็อยากให้รอรับชมค่ะ
ค่ะอ่ะน้องแพน เรื่องนี้กลับมารับงานแสดงอีกครั้งหนึ่งเตรียมตัวอะไรยังไง มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะก็ไม่ได้รับงานแสดงมานานมากแล้วค่ะ เพราะว่าไปทำงานใช่ไหมคะก็รู้สึกก็เตรียมตัวกับพี่อดัมมาเป็นปีเหมือนกัน แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้กลับมาเล่นอีกรอบค่ะ ก็เต็มที่มากๆค่ะ
รอดูผลงานนะคะ น้องเอสล่ะ เรื่องนี้จะโดนทุบหัวอีกไหมคะ
รอรอดครับ ไม่ไม่
ยังรอดใช่ไหม
ไม่ตายแล้วครับ แน่แน่ใจพี่ผมไม่ตายเรื่องอื่น
ได้อ่านบทบ้างหรือยังคะ
อ่านแล้วครับ อุ้ยถามแบบนี้ผมมองหน้าพี่ดำไม่ได้เลยนะ อ่านแล้วเรา
เออ
เออเราทุกคนโดยส่วนใหญ่ที่ที่ว่างกันก็มาอ่านบทกันเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
อ๋อ
read through เรียบร้อย
ได้ดูได้อ่านคร่าวๆแล้วแบบยากอะไรยากคิดว่ายากสุด
อืม จริง ๆนาทีไม่ค่อยเอ่อต้องเข้ากับใครเยอะมากครับ มีแค่ภรรยาตัวเองเป็นหลัก แล้วก็นอกนั้นเราจะแค่แบบนี่นี่พูด แล้วก็ความ
แต่แค่แต่แค่แต่แต่แค่แต่แค่ภรรยาคุณก็คุณก็แทบแย่เลยแค่ภรรยา
อ่านอ่านสิอ่านอ่าน ใช่ก็คือแค่ผมกับภรรยากันสองคนน่ะก็มันมีแบบเรื่องที่ผมว่ามันก็อาจจะเป็นหนึ่งประเด็นของของผู้ชายหลาย ๆ คนเหมือนกันที่ที่เราก็อาจจะอายกับเรื่องนั้น อืม
เอาละอะไรเนี่ย ซับซ้อน ซับซ้อนอย่านะอย่าหลุดนะ
แต่แต่ไม่ เออมันมันไม่ใช่แบบเสร็จลงเสร็จเร็วอะไรนะครับไม่ใช่ไม่ใช่งั้นไม่ใช่ครับครับ
ไม่ไม่ได้ถามเลย ไม่ได้ถามเรื่องนี้เลยเอาผ่าน
เชียบ
อ่ะไปที่น้องแม็กบ้างค่ะ
คุณยังไม่พูดเลย
ตัวละครที่แม็กเล่น เขาบอกว่าเป็นตัวแปรของเรื่องเลย เออ
ขนาดนั้นเลยครับ
ใช่แล้วก็ถามต่อว่า เอ๊ะ เรื่องนี้จะเล่นแบบสไตล์เดิมไหมจะเป็นวายเหมือนเดิมไหมด้วย
คือตอนคุณชายติดต่อมาครับ คุณชายบอกว่าตัวละครผมเป็นชายหญิงแล้วก็ beyond กว่านั้นครับ
ฮะ
beyond ผมไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวนะ
ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจตัวละครนี้ <laughs> ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ครับ แต่บอกไม่ได้ว่าได้ใครบ้างนะครับ แต่ได้หลายคนอยู่ครับ
อุ้ย
ได้
แฟนฉันว่าแฟนคลับเอาเป็นมีมละตอนเนี้ยเอาเป็นมีมเรียบร้อยแล้ว
สรุปสรุป ได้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  ได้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 ชายหรือได้หญิง
คุณยังคุณเป็น spoil สิ
พอ spoil ไม่ได้จริงครับพี่อดามใช่ครับ
เอ อ นะคะอาติชาบ้างค่ะ ดูจากบทแล้ว นี่ผู้กำกับเขาเลือกจาก YouTube I can ติชาหรือเปล่า
ค่ะ เพราะว่าตอนถูกทาบทามมาใช่ไหมคะ บอกว่าเกี่ยวกับเซ็กซ์ฉันบอก yes
เดี๋ยว ไม่ คือ คือ
yes yes ที่แปลว่าใช่ค่ะ
ไม่ที่เขาติดต่อมาคือไม่ทันได้ฟังจบเลยตอบ yes เลย
หนูได้ยินคำว่าเซ็กซ์บอก yes yes โอเค แล้วหนูมาแบบโสดด้วยนะคะ เพราะว่าคนแบบติช่าเนี่ย พอเข้าไปแล้วไม่ต้องมีคู่ไปก่อนไปหาในนี้ก็ได้อะค่ะ
เออในแล้วแล้วแล้วพูดถึงเรื่องตัวละครบ้างดีกว่าเออ
โอเคค่ะเจนหมายถึงเจนนะคะ เป็นเจนเนี่ยเขาเป็นคนที่ smart แล้วก็แบบห่างจากตัวจริงตัวจริงชนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ได้ alert หรือ hyper ขนาดนั้นนะคะ
แล้วคุณเล่นได้ใช่ไหม
ยากอยู่ค่ะ ก็เลยต้องเวิร์กช็อปนี่แหละค่ะ
ต้องต้องเล่นเป็นนิ่ง ๆ ใช่ไหม
ตอนไปเวิร์กช็อปคือนั่งสมาธิอย่างเดียวเลยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนั่งสมาธิไปเวิร์กช็อปที่อาจารย์บอกนั่งสมาธิเปิดเปิดเพลงโยคะนั่งสมาธิอย่างเดียว
โห ตอนแรกมารับตอน yes นี่แหละ หนูก็แบบเออ มา มาเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็มา มาเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็มาเป็นเจนที่เป็นหัวหน้า
ภาษา
หัวหน้าของเมษาคนเดียวค่ะ แต่ได้เป็นหัวหน้าและดีใจแล้วค่ะ
อ่ะมาที่คนสุดท้ายค่ะคุณนิวเคลียร์ได้อ่านเรื่องย่อคร่าวๆแล้ว เรื่องนี้รับบทเป็นภรรยาอันนี้อันนี้เขาเขียนมานะบอกว่า เรื่องนี้เอา inner มาใช้เยอะไหมคะ
จากตำแหน่งในอดีตนะคะ ที่เคยเป็นภรรยามาก่อน
เอออดีตอดีตอดีต
แต่ตอนนี้โสดนะคะ แวะขายของแป๊บหนึ่ง
เราโสด
ค่ะ ค่ะโสดค่ะ แล้วก็อ่านั่นแหละ อะไรวะไปไม่ถูกเลย เออ ก็เคยก็ได้ได้เอามาใช้นะคะ
inner inner
คือเรื่องเนี้ยมันเจ๋งตรงที่ที่นิวรับเลยโดยไม่คิดอะไรเลย คือพี่อดัมอ่ะไม่มีบท เขาให้ ทำไรใช่
ทำไมขำแรงขนาดนั้นนนกุล
เฮ้ย ฟังให้จบก่อนสิเธอ เขาไม่มีบท เขาให้เราเป็นคนคิดบท
เอ้ยอันนี้จริงอันนี้จริง
แอบตบสวยปะ
อันนี้จริงค่ะ
ใช่คือเขาให้เรามานั่งคุยกัน แล้วเขาก็จะถ่ายวิดีโอ เขาก็จะเล่าอ่ะตัวละครซีรีนนะเป็นอย่างนี้ นิวเป็นซีรีน และนิวจะจัดการกับเหตุการณ์นี้ยังไง นิวได้กลิ่นว่า เอ้ย เหมือนชินเนี่ยสามีเนี่ย เหมือนจะมีกลิ่นตุตุเออ
อนันต์อนันต์อนันต์
อันนั้นน่ะ มีกลิ่นตุตุว่าแบบเหมือนเขาจะนอกใจหรือเปล่า
กินสบู่อาบน้ำครับอะไรอ่ะ
เออ แล้วตัวนิวเนี่ยตัวซีรีนเนี่ยจะจัดการกับเหตุการณ์นี้ยังไง ใช่คือทุกอย่างเนี่ยนักแสดงทุกคนเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวนิวมีส่วนในบทของทุกคนเลย
อ่าก็เลยชอบตรงนี้ด้วย
ค่ะ
น่าจะเป็นจุดเด่นนะคะ
ใช่เป็นอะไรที่ใหม่มากค่ะ
อืมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแค่ฟังแบบนี้แล้วค่ะพี่เพื่อน บทบาทนะคะ ก็น่าจะคิดว่าซีรีส์จะ on air เมื่อไหร่อะไรยังไงก็คือเป็นช่วงปลายปี
ครับใช่ครับปลายปีครับแล้ว
แน่นอน ปลายปีนี้อืม
ก็เดี๋ยวอีกสักสี่ห้าวันเราก็จะลงไปถ่ายทำนะฮะก็มันผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่พูดถึงพูดถึงจิตใจของคนนะครับในในในมุมมืดของแต่ละคนมากกว่า ซึ่งมันจะสนุกตรงเนี้ยเราเราอาจจะแต่ละคนเขาจะเกิดเอฟเฟกต์ของคนที่คุยกันคนละแบบเลย คือเราจะเดาไม่ถูก เดาทางไม่ถูกว่าเรื่องราวมันจะไปยังไง เพราะว่าทุกคนจะเป็นปัญหาหมด
ชอบจังเลยอ่ะเนี่ยแค่แค่ฟัง character แต่ละคนดิฉันก็งงไม่สามารถจับเรื่องจับราวได้แล้วนะเออก็ต้องรอดูกันต่อไป
ครับก็ต้องฝากด้วยครับ
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ทุกท่านอย่าคิดว่าแค่นักแสดง 22 คนนี้ยังเซอร์ไพรส์แล้วยังมีเซอร์ไพรส์อีก เพราะว่ายังมีเพลงประกอบซีรีส์อีก 12 เพลง กับอีก 12 ศิลปินด้วยนะคะ
คือคือความจริงไม่ใช่แค่ 12 ครับคือเป็นเอ่อคือเรามี 12 ตอนใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อแต่ความจริงแล้วทำ13 เพลงจาก 14 ศิลปินนะครับแต่แต่ธีมหลักเรายังไม่เปิดธีมหลักมี 2 ท่านที่ร้องยังไม่เปิด แต่ confirm แล้วเมื่อวาน confirm กันแล้ว แต่ว่ายังไม่เราเดี๋ยวเราเปิดตัวอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เรามี 12 ศิลปินที่ทุก ๆ ตอนจบเนี่ยมันจะน้องน้องๆทั้งหมดความจริงมีความ musical นิดนึงตอนจบทั้งหมดเนี่ยแต่ละคนจะมี lip sync เหตุการณ์ของตัวเองกับเพลง ซึ่งทำ specifically แบบเฉพาะเลยสำหรับตอนนั้นๆ 12 ตอน 12 เพลง ซึ่งมีนักร้องแบบที่ที่รุ่นใหญ่หน่อยนะฮะแบบพี่ตุลเอ่อพี่ติ๊กใช่ไหมฮะเอ่อติ๊กเพกาวใช่ไหมพี่ตูนภัทรเป็นคุณป้า มีพี่คิววงฟัว มีฮาวา มียานิน มีแบบเยอะมากคือแบบ list แบบความจริงแล้วถ้าถ้าถ้าขึ้นก็ถ้าขึ้นก็ไอไอตัวเนี้ยต้องไปอีกไปไอตัวอันนี้ต้องไปยาวๆอีกอีกแถบหนึ่งเลยนะฮะแต่เดี๋ยวจะมี รูปทุกรูปนักนักร้องทุกท่านส่งนักข่าวทุกท่านด้วยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นอีกอีกปรากฏการณ์หนึ่งคือ เราอยากจะทำงานกับดนตรีหลาย ๆ แบบให้มัน tailor-made อ่ะอยากจะให้เข้าฝรั่งทำได้เราก็ต้องทำได้ดินะฮะเราก็เราก็ทำ.